นี่มันอะไรกันเนี่ย และนี่เธอหลุดมาจากภูเขาไหนกันเนี่ย
คือว่าฉันจองโต๊ะทานอาหารไว้นะคะ
ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ ไปจากที่นี่ซะ
เออคือว่า
ลูกชายฉันเป็นเจ้าของที่นี่ ฉันไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ ไปซะ
แต่ฉันจองโต๊ะไว้จริงๆนะคะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าที่นี่ไม่มีที่สำหรับเธอ
ที่รัก คุณเป็นหรือเปล่าครับ นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ที่รักเลยเหรอ อย่าบอกนะ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคู่หมั้นของลูกอ่ะ
ใช่ครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็นภรรยาของผมในอนาคต แล้วนี่ แม่ทำคู่หมั้นของผมแบบนี้ได้ไงครับ แม่อย่าบอกนะครับ ว่าแม่จำเขาไม่ได้อะ ผมก็เล่าเรื่องเขาให้แม่ฟังเป็นประจำนะครับ
แล้วได้ลูกกล้าดียังไง ไปเอาผู้หญิงต่างด้าวมาเป็นแฟนเนี่ย
ฉันไม่ไหวกับเรื่องแบบนี้จริงๆค่ะคุณ ฉันขอตัวนะคะ
เฮ้ยคุณ คุณ เดี๋ยวก่อนคุณ คุณ ฟังผมก่อนสิ
ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าแม่ของคุณจะทำกับฉันแบบนี้
คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรสิ คุณแม่ผมอ่ะ ก็แค่อาจจะสับสน ไม่มีอะไรหรอกครับ หรือแค่ อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย ที่ได้เจอคุณนะครับ คุณให้โอกาสผมเถอะนะครับ คุณทำเพื่อผมสักครั้งได้ไหม
ก็ได้ค่ะ ฉันจะยอมทำเพื่อคุณ
เราไปกันเถอะครับ แม่ แม่ฟังผมนะครับ ผมจะทำเรื่องนี้ให้กระจ่างที่สุด และนี่ คือคู่หมั้นของผม ที่ผมจะแต่งงานด้วยในอนาคต และเขาจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา ผมขอร้องเถอะนะครับแม่ แม่อย่าแกล้งเขาเลย แม่ให้โอกาสคู่หมั้นของผมเถอะนะครับ
แต่เธอเป็นพวกต่างด้าวที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้านะลูก
แฟนผมไม่ใช่ต่างด้าวซะหน่อย เขามาจากต่างประเทศ แล้วบ้านของเขาอ่ะ ก็มีแต่ผู้คนน่ารัก มีพื้นที่สวยงามมากมาย แม่ครับ ผมมาอยู่ต่างประเทศมาตั้งห้าปี ผมมีประสบการณ์ในการเลือกคู่รัก เชื่อใจผมนะครับแม่
ก็ได้ เชื่อใจก็ได้ เพราะลูกเป็นลูกของแม่ ส่วนเธออะ แม่ขอโทษด้วยก็แล้วกัน ที่พูดไม่ดีกับเธอ งั้นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรานะ แต่ฉันจะทำทุกอย่างไม่เธอได้แต่งงานกับลูกชายของฉัน เธอนี่สวยมากๆเลยนะ
นี่แกเป็นใครอะ
สวัสดีครับที่รัก
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสเธอ แต่เธอทำไมมาทำแบบนี้
ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณนะ
สุดท้าย เธอก็คงจะชอบคนระดับเดียวกันละสิ ไม่เป็นไรนะลูก แม่อยู่กับลูกตรงนี้แล้ว
คุณทำผมแบบนี้ได้ยังไง เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยคะ อุ้ย คุณฟังฉันก่อนนะคะ ฉันอธิบายได้อุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณจะมาเช็คเอาท์ใช่ไหมคะ เห็นคุณดาบอกว่าจะไม่ให้คุณอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่ค่ะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ พอดีว่าฉันเห็นว่าจะไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นแล้ว พอดีว่าฉันได้ยินมานะคะ
ใช่ค่ะ จะไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเหมือนกัน
ฉันเข้าใจคุณนะคะ
ฉันพูดไปเนี่ย คุณก็คงไม่ เข้าใจ แม่แฟนฉันนะคะอยู่ๆก็มาเจอฉันนอนอยู่กับผู้ชายคนอื่น ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
บางทีเนี่ยเอ่อแม่ของแฟนอาจจะไม่ชอบแฟนของลูกก็ได้ แต่ว่าจุดๆนี้เนี่ยฉันสามารถช่วยคุณได้นะคะ และตอนนี้ฉันก็มีไอเดียแล้วค่ะ นาย นี่นายอะมานี่สิ ฉันขอพูดตรงๆเลยนะ ฉันรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ที่นายแกล้งเป็นชู้กับผู้หญิงคนนั้น นายจะออกไปจากที่นี่ดีๆ หรือว่าจะให้ฉันไปฟ้องหัวหน้า หรือว่าเราจะเดินไปสารภาพความจริงกับหัวหน้าทั้งสองคนพร้อมๆกันดี
นี่โบ คุณมีอะไรพูดกับผมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ ในสิ่งที่คุณกำลังเข้าใจผิดผู้หญิงคนนี้อยู่
ผู้ชายคนนี้อีกเหรอ ผมไม่มีอะไรพูดกับคุณหรอกนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก
ผู้ชายคนนี้มีความจริงจะบอกกับคุณค่ะ
ฉันไม่อยากฟังไปกันเถอะลูก
อุ้ยคะ คุณช่วยฟังฟ้าสักครั้งได้ไหมคะ ถือว่าเป็นคำขอสุดท้าย
เออคือว่าผู้หญิงคนนี้ครับเขาจ้างผมสองพันให้ไปนอนกับคุณฟ้าเพื่อทำให้ลูกเขาเข้าใจผิดคิดว่าคุณฟ้านอกใจเขา แต่ทีเนี้ยทั้งหมดที่ผมทำไปอ่ะก็เพื่อเงินเท่านั้นแหละครับ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมไม่เข้าใจ
อย่าไปฟังเรื่องโกหกลูก
คุณคะ ฉันเช็คกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้ว แล้วฉันก็เห็นว่าคุณเนี่ยยื่นเงินให้กับผู้ชายคนนี้จริงๆ แล้วซึ่งสิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งหมด และคุณก็ควรจะขอโทษผู้หญิงคนนี้นะคะ ในส่วนตัวของฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่แม่ ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ลูกต่างหากล่ะ ที่ทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไง ที่ไปเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟน
ผมเป็นคนเลือก ผมจะเลือกคบใคร นี่มันชีวิตของผม และอีกอย่าง แม่ไม่ต้องมายุ่งกับงานแต่งของผมเลยนะ
ลูกจะเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียจริงๆเหรอ
ก็จริงสิครับ แล้วผมจะไม่เปลี่ยนใจอะไรทั้งนั้น
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะโง่ได้ขนาดนี้ ที่ไปเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมีย หืม
ผมขอโทษจริงๆนะครับ ที่ไม่เชื่อใจคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเป็นฉันเนี่ย ฉันก็คงคิดแบบคุณ
ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ แต่งงานกับผมนะครับ เรามาสร้างครอบครัวด้วยกัน ส่วนแม่ของผม ผมเชื่อว่า ความดีของคุณเนี่ย ชนะใจท่านได้แน่ ให้เวลาท่านหน่อยนะครับ
ที่ตรวจคันที่ของใคร ผมเจอตกในห้องน้ำพวกคุณสารภาพมาใครท้อง
แล้ว คุณมดจะทำยังไงกับคนที่ท้องคะ
คุณแอน ผมรู้สึกว่า พักนี้คุณอ้วนขึ้นมาอีกแล้วนะ มีใครพูดอะไรอีกไหม ผมเคยเตือนพวกคุณแล้วตั้งแต่เริ่มเข้ามาสมัครงานให้พวกคุณเลือกเอา ระหว่างทำงานหรือจะลาคลอด คุณต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เอาเป็นว่า ถ้าเย็นนี้ เจ้าของไอ้นี่ไม่ไปหาผมพร้อมใบลาออกผมไล่ออกทุกคน
แพท อยู่นี่เองตามหาซะทั่วเลย คุณมดตามหาอยู่บอกให้ไปหาที่ห้องด่วนอะ
แล้วคุณมดได้บอกไหมคะว่าตามหาแพทเรื่องอะไร
อืมเขาไม่ได้บอกพี่นะแต่พี่ว่าแพทรีบไปเหอะดูคุณมดอารมณ์ไม่ค่อยดีอะ
ค่ะค่ะ
ดื่มซะ
น้ำอะไรเหรอคะ
วิสกี้
คุณจะให้ฉันดื่มตอนนี้เหรอคะตอนนี้มันยังอยู่ในเวลางานอยู่เลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมอนุญาต รีบดื่มซะ ฮัลโหลครับ เออผมไม่สะดวกคุยครับ เดี๋ยวไงผมโทรกลับนะครับ ครับ ครับได้ครับ ครับแต่ผมรีบโทรกลับครับ สวัสดีครับ ผมคิดไว้แล้วล่ะแพท ว่ามันต้องไม่ใช่คุณอย่างแน่นอน <laughs>
คุณมดพูดถึงเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ถ้าคุณท้องเนี่ย คุณจะกล้าดื่มวิสกี้หมดแก้วอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> ผมดูแล้วเนี่ยยังไงก็คงไม่ใช่คุณน่ะ เพราะคนที่ตั้งใจทำงานที่สุดอย่างคุณเนี่ยคงไม่ทำให้ผมผิดหวังอย่างแน่นอน
แน่นอนสิคะ ฉันจะไม่ทำให้คุณมดผิดหวัง
<laughs> และอีกอย่างหนึ่งอะนะ คนที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ทำงานตลอดเวลาอย่างคุณน่ะ จะเอาเวลาที่ไหนไปมีแฟนคุณจะท้องได้ยังไง <laughs>
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่ง ผมคิดว่า คงไม่มีผู้ชายคนไหนอยากจะเอาคุณไปทำเมียด้วย <laughs>
ที่คุณมดเรียกฉันมาเนี่ย มีเรื่องจะคุยกับฉันแค่นี้ใช่ไหมคะ
อืม ไม่ ผมมีเรื่องอยากให้คุณทำอ่ะ ผมอยากให้คุณไปสืบมา ว่าใครท้อง
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะคะ
<laughs> ก็ผู้หญิงอ่ะ ชอบเม้ามอยกันไม่ใช่เหรอ คุณก็ปล่อยเขาเม้ามอยไปสิ คุณก็แค่ เก็บข้อมูลส่งให้ผม แค่นั้น
แต่ถ้าคุณมดรู้แล้วว่า ใครเป็นคนท้อง คุณมดจะไล่เธอออกเหรอคะ
<laughs> คุณแพท นี่คุณเห็นผมโหดถึงนั้นเลยเหรอ ไม่หรอกผมก็หวังว่า แค่ให้เขาอะมาลาออกเอง เพราะว่าผมว่ามันไม่คุ้มอะ ที่บริษัทจะต้องมาเสียค่าชดเชยให้คนคนหนึ่งที่ลาออก
แต่แบบนั้นมันก็ไม่ยุติธรรมนะคะ
ไม่ยุติธรรม เหรอ <laughs> อ๋อ ผมเข้าใจละ แล้วมันจะยุติธรรมไหมถ้า ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าถ้าคุณเอาตัวปัญหาตัวนั้นมาให้ผมได้ ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ แล้วก็ ขึ้นเงินให้คุณด้วย เอาหน้าคุณแพท ช่วงนี้คุณต้องการใช้เงินไม่ใช่เหรอ แม่คุณไม่สบายอยู่นี่
ค่ะ ก็ได้ ฉันตกลง
ดี เอาละ ผมไม่อยากเหนี่ยวรั้งคุณไว้ให้เสียเวลาหรอกนะ แต่ผมต้องการคำตอบเย็นนี้เท่านั้น ไม่อย่างนั้น ผู้หญิงทุกคนในบริษัทนี้จะถูกไล่ออก เดี๋ยวนะ <laughs>
พี่แอนเป็นยังไงบ้างคะ แล้ว คุณมดเรียกพี่แอนไปคุยเมื่อเช้าเรื่องเครียดไหมคะ
ก็ ทำให้หงุดหงิดเหมือนเดิมนั่นแหละ คุณแอน อ้วนขึ้นนะ คุณแอนกินกาแฟหมดบริษัทแล้วคุณแอนไม่มี คุณแอนต้องรับผิดชอบปัญหาโลกแตก
เอ่อ แพทไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมคุณมดอะถึงชอบว่าพี่แอนจัง
เพราะว่าเขาอยู่เหนือพี่ยังไงล่ะ
หมายความว่าไงคะ
ก็พี่อ่ะมันหญิงโสดไม่มีลูกไม่มีความทะเยอทะยานในหน้าที่การงานสำหรับคุณมดอ่ะเขาก็มองว่าพี่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่าที่สุดในองค์กรแล้ว
แปลกจัง เอ่อ แพทหมายถึงว่าแย่จังเลยอะค่ะ
ใช่ แย่มากๆเลยอ่ะ ขอบใจน้องแพทนะจ๊ะที่เป็นห่วงพี่ตลอด เอ่อพวกพนักงานผู้หญิงเนี่ยต้องจับมือกันไว้นะไม่งั้นเนี่ยคุณมดเนี่ยกินหัวแน่ พี่ไปทำงานก่อนนะไว้คุยกันนะจ๊ะ
ขอโทษทีนะคะพี่แอน
เป็นไรไหม เด็กๆมาขอโทษนะแพทเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เด็กๆนั้นลูกใครเหรอคะ
ลูกพี่เองอะจ้ะ
เดี๋ยวนะ พี่แอนบอกว่าไม่มีลูกนี่คะ
แพทอย่าบอกใครนะพี่อ่ะมีลูกไม่ได้ก็เลยไม่มีสามีเด็กสองคนนั้นน่ะพี่อุปการะมาน่ะ
อ้าว แล้วทำไมไม่เห็นพี่แอนบอกแพทเลยล่ะคะ
บอกกับไม่บอกมันต่างกันตรงไหนอ่ะขนาดว่าพี่อ่ะบอกคุณมดไปอ่ะเขายังไล่พี่ออกเลยเขาไม่เชื่อพี่ด้วยซ้ำ
แล้วแบบนี้พี่แอนจะทำยังไงอะคะ มีคนช่วยพี่แอนไหมคะ
พี่ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันน่ะ ถ้าพี่ไม่มีรายได้อ่ะ สังคมสงเคราะห์อ่ะก็ต้องมารับตัวเด็กไปแต่ก็เอาเหอะ อย่างน้อยพนักงานที่ท้องก็ไม่โดนไล่ออกไม่ต้องมีพนักงานคนไหนที่โดนไล่ออกเพราะว่าท้อง พี่อะพอทำใจได้แล้วแหละ แพท พี่ขอกอดทีสิ
พี่แอนคะ พี่แอนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แพทจะแก้ไขเรื่องนี้เอง
ที่นี่เลยเหรอ โทษทีว่ะพอดีที่นี่ไม่ค่อยสะดวกอะ
คุณมดคะ
เออแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวโทรกลับ
คุณมดอย่าไล่พี่แอนออกเลยนะคะ
เพราะอะไร
ก็เพราะว่า คนที่ท้องจริงๆอ่ะ คือฉันเองค่ะ
นี่แพท ผมไม่มีเวลามาเล่นอะไรบ้าๆบอๆกับคุณหรอกนะ
ฉันไม่ได้เล่นค่ะฉันพูดจริงๆแล้วไอ้ที่ตรวจครรภ์นั่นอ่ะมันคือของฉันเองพี่แอนไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
นี่แพท ผมไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นคุณจริงๆนะ ผมผิดหวังในตัวคุณมากเลยนะรู้ไหม ถ้างั้น ก็เซ็นใบลาออกนี่ซะ เร็วสิ
คุณมดคะ คุณจะมาบังคับฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะแพท ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะคุณไม่ใช่คนแรก ที่ผมบังคับให้เซ็นใบลาออก และก็จะไม่ใช่คนสุดท้ายด้วย
คุณมดคะ อย่าไล่แพทออกเลยนะคะ
ไม่คนละ นี่คุณแอน นี่คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงมาออกคำสั่งกับผมเงี้ยฮะ
ถ้าคุณมดไล่แพทออกฉันก็ขอลาออกด้วยคน
คุณแอน คุณแอนครับ ผมมีใบลาออกเยอะเลยครับคุณแอน <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเตรียมมาแล้ว
นี่มันอะไรกัน
ใบลาออกของพนักงานหญิงทุกคนในบริษัทนี้ค่ะ
<laughs> อะไรนะ
ใบลาออกของพนักงานทุกคนในบริษัทนี้เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต่างเห็นตรงกัน ว่าเราทุกคนจะไม่ยอมทนหรือหลบซ่อนอีกต่อไป พนักงานหญิงในบริษัทนี้ที่ตั้งท้องต้องมีสิทธิ์ทำงานที่นี่ค่ะ
นี่พวกคุณคิดว่าพวกคุณทำงี้แล้วเนี่ย ผมจะไม่กล้าไล่พวกคุณออกกันเหรอ ไม่มีตำแหน่งพนักงานคนไหนหรอกนะ ที่มันสำคัญจนผมจะหาคนแทนพวกคุณไม่ได้อะ
สำหรับคุณมดแล้วเนี่ย การไล่พวกเราทุกคนออกมันง่ายกว่าการแค่ อนุญาตให้แพทไปลาคลอดแค่นั้นเหรอคะ
แน่นอน พนักงานหญิงของที่นี่อ่ะมีรวมกันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็แค่จ้างพนักงานชายมาทำแทน
เออคุณมดครับไหนๆคุณมดก็ถือตาประทับอยู่แล้วอะครับ ผมรบกวนคุณมดช่วยสแตมป์เอกสารทั้งหมดนี้หน่อยนะครับ
นี่มันอะไรกัน
ก็ใบลาออกของพนักงานทั้งหมดในบริษัทเราไงครับ พวกพนักงานหญิงอะบอกผมหมดแล้วนะครับ และพวกเราเนี่ยก็ พร้อมที่จะสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ครับ
ผมไม่อนุมัติ
สักครู่นะครับ นี่น่าจะเป็นสายที่อยากคุยกับคุณมดนะครับ เอ๊ะผมบอกคุณมดไปหรือยังนะครับว่า ผมรายงานท่านประธานสำนักงานใหญ่ไปหมดแล้วอะ เขาคงอยากจะคุยกับคุณมดนะครับ นี่ครับ ผมคิดว่า เขาน่าจะอยากไล่ออกแค่คนเดียวมากกว่านะครับ
นี่ แก สวัสดีครับท่านประธาน เอ่อ ผมคิดว่ามันน่าจะมีการเข้าใจอะไรผิดบางอย่างนะครับ ครับ
พี่แอนคะ คือ แพทเป็นคนบอกพี่มดเองอะ ว่าพี่แอนท้อง คือตอนนั้น แพทกลัว แพทไม่ทันคิดอะ ว่ามันจะมีผลกระทบเกิดขึ้นกับคนอื่น แพทขอโทษ แพทคิดว่า แพทไม่ควรที่จะทำงานที่นี่ต่อไปแล้ว
แพท พี่อะเดาออกตั้งแต่แพทบอกว่าจะไปแก้ไขทุกอย่างแล้วล่ะ แพททำเพื่อลูก ถ้าเป็นพี่ พี่ก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไง แต่ที่แน่ๆนะ พี่เชื่อว่าแพทอะเหมาะกับที่นี่ แล้วลูกของแพทเนี่ย เขาก็จะต้องภูมิใจในตัวแม่ของเขามากๆจ้ะ
ค่ะพี่แอน